มาเรากันไปที่วงการเพลงนะคะของฝั่งเกาหลีกันต่อ ITZY ค่ะแหมอย่างที่เมื่อกี้คุณอ้นเขาก็พูดไปในช่วงไฮไลท์ใช่ไหมคะว่าได้เข้า Billboard Chart นะเพลงใหม่เขาเป็น Billboard 200 เป็นครั้งแรกเลยนะคะน่าแสดงความยินดีมากจริงๆค่ะ ขอแสดงความยินดีค่ะกับ 5 สาววง ITZY ค่ะเกิร์ลกรุ๊ปมาแรงร่วมค่ายเดียวกันกับ TWICE นะคะที่ล่าสุดเนี่ย สร้างประวัติศาสตร์พาผลงานเพลงติดชาร์ต Billboard 200 ซึ่งเป็นชาร์ตเพลงกระแสหลักในสหรัฐอเมริกาที่มีการจัดอันดับกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่พวกเธอเดบิวต์มาเมื่อปี 2019 ค่ะ หลังจากที่มินิอัลบั้มใหม่นะคะซึ่งใช้ชื่อว่า Guess Who ของพวกเธอเนี่ยเดบิวต์ในอันดับที่ 148 ของชาร์ต Billboard 200 นอกจากนี้พวกเธอก็ยังทุบสถิติตัวเองค่ะทำยอดขายผลงานทะลุ 200,000 ก๊อปปี้ ตั้งแต่สัปดาห์แรกไม่เพียงเท่านั้นนะคะมิวสิกวิดีโอเอกค่ะของผลงานชุดนี้อย่าง In the Morning ก็ทำสถิติยอดวิวทะลุ 100 ล้านครั้งได้เร็วที่สุดในบรรดาผลงานเพลงของ ITZY เลยด้วยค่ะ
งานนี้นะครับเรียกว่าปังทั้งงานเพลงและก็ความนิยมในระดับอินเตอร์นะครับหลังจากเมื่อเดือนก่อนนะฮะ ITZY เนี่ยก็เพิ่งกลายเป็นไอดอลเกาหลีรายแรกนะครับที่ได้เป็น global brand models นะครับของ Maybelline New York นะครับแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังของสหรัฐโดยเมื่อวานนี้ครับทางวงก็เพิ่งจะปล่อยเพลง In the Morning นะครับในเวอร์ชันภาษาอังกฤษอีกด้วย
โอ้ น่าชื่นใจแทนคนเกาหลีเนาะแต่ละคนตอนนี้แบบแต่ละวงก็ปัง
อืม ใช
ไป่ในแบบกระแสโลกสุดๆอะไรเงี้ย้
โอ นะอ่ะน่าสนใจนะครับผมถือว่าเป็นการปลุกกระแสที่ดีเป็นกำลังใจให้กับเด็กไทยด้วย
สุดยอดจริง ใช่
นะที่จะแบบมองเห็นเป็นไอดอลแล้วก็เจริญรอยตามได้นะครับ
ค่ะ